สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพนมสอนให้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาถัก ที่คาดผมค่ะ นี่ค่ะ ที่คาดผมกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ น่ารักน่ารักถักง่ายๆสไตล์ช่องพนมสอนให้นะคะ วันนี้เราก็จะใช้ไหมอินโดซิลค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถักแค่ช่องตาราง ง่ายๆ นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้ไหมพรมอินโดซิลเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เส้นไหมสวย แล้วก็ใช้เป็นทิวลิปเบอร์ 5 เห็นไหมคะ เบอร์ 5/0 เข็มของทิวลิปเข็มทองนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ของ ที่คาดผมเรานะคะ นี่ค่ะ ทำในลักษณะนี้ จับไว้แล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 12 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7ได้ 7 โซ่แล้วเอานิ้วล็อกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นโซ่ที่ 7 8 9 10 11 12 ได้ 12 แล้วพันหัวเข็ม 1 ครั้ง เสร็จแล้วก็ทิ่มลงในโซ่ที่ 7 ที่เราล็อกไว้เมื่อกี้ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วพันหัวเข็ม ลอดห่วงมา 2 ห่วงก็จะเหลือ 2 ห่วง ทีนี้ก็พันหัวเข็มลอดหมดเลย นะคะ นี่งานก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปถักโซ่ 1 แล้วก็พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็ถักลงมา เว้น 1 โซ่นะคะ นับ 1 2 แล้วก็ลงโซ่ที่ 2 แล้วก็ถักในลักษณะเดิม คือถัก F ลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ ต่อไปโซ่ 1 พันหัวเข็ม แล้วก็ถัก F ลงไป นี่ค่ะ โซ่ 1 นี่นับ 1 2 แล้วก็ทิ่มลงไปเลยค่ะ 1 1 2แล้วก็เป็นโซ่นี้นะคะ โอเค นี่ได้1แถวแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้ในลักษณะนี้ชิ้นงานนะคะขึ้นแถวที่2ด้วยโซ่4ขึ้นแถวที่2ด้วยโซ่4นะคะพอถักโซ่4เสร็จแล้วพลิกกลับชิ้นงาน นะคะแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงหลักนี้เลยค่ะ นี่ ลงไปในหลักนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้ พันหัวเข็ม1ครั้งถักโซ่1ครั้งแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงหลักต่อไป นะคะ นี่ ถักโซ่1แล้วก็ลงหลักต่อไป นะคะ โซ่1แล้วก็พอถึงอันสุดท้ายนะคะเว้น1โซ่เหมือนกัน1 2ก็ลงโซ่ที่2เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ลักษณะงานได้2แถวคือเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวย ขึ้นแถวที่3ด้วยโซ่4เช่นเดิม แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะแล้วเพื่อนๆก็ทำในลักษณะนี้ ไป ให้ครบ70แถว นะคะถักเพลินๆไปเลยค่ะที่คาดผมของเรา หรือใครจะชอบยาวกว่านี้ก็ เอาตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่70เนาะ ถักเพลินๆไปเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆสบายๆสไตล์ช่องพนมสอนให้เห็นไหมคะแป๊บเดียวถักช้าๆได้3แถวแล้วจ้าเดี๋ยวมาเจอกันแถวที่70นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ถักมาครบ70แถวแล้วนะคะ เรามาจบงานด้วย ดึงมา1โซ่นะคะ นี่ค่ะตัดได้เลยแล้วก็ดึงอีกด้านหนึ่งออก ก็จะได้งานในลักษณะนี้นะคะ นี่คือ70แถว ถักง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆถักแป๊บเดียว นะคะทีนี้เรามาเก็บ เสร็จได้ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวิธีเก็บได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เอาให้สุดไปเลยค่ะเพื่อนๆดึงสลับ หน้าหลังหน้าหลังแบบนี้นะคะ โอเค เอาให้หมดเลยนะคะ เอาให้เหลือได้น้อยที่สุดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะดึงแบบนี้ทั้งสองด้าน นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหลือปลายหน่อยๆตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะ แนะนำให้ใช้ น้ำยาเคลือบเล็บใสแบบนี้นะคะ เนี่ยตัวใสๆอย่างเงี้ยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอามาแต้มๆตรงนี้ แล้วมันก็จะไม่หลุดนะคะ เทคนิคง่ายๆ นี่ เป็นไงคะเพื่อนๆ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ดึงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เนาะ เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องพนมสอนให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจไหม อินโดซิลนี้นะคะ ติดตามที่เพจพนมถักฝัน ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เรามีหลายสีมีอุปกรณ์การถักทุกชนิดเลยค่ะ ใครสนใจไปดูที่เพจพนมถักฝันได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วิธี นี่คือ ที่คาดผมสวยๆนะคะ จะผูกเป็นโบตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวยไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องพนมสอนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ